กลายเป็นที่รู้จักชั่วข้ามคืนค่ะหลังจากตกเป็นผู้ต้องหาในคดีใหญ่ที่ต้องบอกว่าคดีนี้ค่ะสะเทือนวงการสงฆ์ไทยเลยค่ะต้องบอกว่ากับหลักฐานภาพและคลิปลับกว่า แปดหมื่น ไฟล์ที่เชื่อมโยงถึงพระชั้นผู้ใหญ่หลายรูปในประเทศไทยค่ะซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะไม่ใช่แค่สร้างความอื้อฉาวแต่ทำให้พระระดับสูงพระชั้นสูงจำนวนไม่น้อยต้องลาสิกขาไปแบบกระทันหันแล้วถอนตัวจากตำแหน่งอย่างเงียบๆค่ะต้องบอกว่าน่าตกใจมากๆเลยทีเดียวค่ะโดยเรื่องค่ะมันไม่ใช่แค่ข่าวลือแบบที่พูดกันปากต่อปากด้วยเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาตำรวจจากหน่วยงานสอบสวนกลางนำโดยพลตำรวจตรีจรุญเกียรติปานแก้วพร้อมหมายศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางได้บุกเข้าจับกุมตัวสีกากอล์ฟถึงบ้านค่ะพร้อมกับมีการตั้งสามข้อหาหนักก็คือ หนึ่ง สนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ สอง รับของโจรและ สาม ฟอกเงินค่ะซึ่งต้องบอกว่าถึงจะเป็นคดีใหญ่โตขนาดนี้ค่ะแต่ว่าตอนที่ถูกจับตัวเนี่ยสีกากอล์ฟค่ะก็ไม่ได้มีท่าทีวิตกกังวลเลยสีหน้าสงบเหมือนไม่ได้กลัวอะไรเลยแม้แต่น้อยด้านครอบครัวเองก็มาเยี่ยมค่ะแต่ว่าไม่มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อพร้อมกับบอกว่ายังไม่พร้อมพูดค่ะและเมื่อวันนี้ค่ะ สิบหก กรกฎาคมค่ะทางครอบครัวเนี่ยที่ได้เดินทางมาก็มีคุณแม่แล้วก็มีญาติก็เดินทางมาเยี่ยมที่สถานควบคุมตัวสีกากอล์ฟพร้อมนำข้าวของส่วนตัวและอาหารที่ชื่นชอบมาให้กับลูกสาวค่ะไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดไข่ดาวก๋วยเตี๋ยวน้ำตกทุเรียนแตงโมสับปะรดแล้วก็มีสเปรย์กันยุงพร้อมกับเสื้อผ้าเนี่ยมาให้ลูกสาวเปลี่ยนด้วยค่ะในขณะที่สื่อมวลชนค่ะสังเกตเห็นได้ชัดว่าคุณแม่ของสีกากอล์ฟเนี่ยต่างมีสีหน้าเครียดญาติเองก็เครียดค่ะและบอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นและก็ยังไม่พร้อมที่จะพูดอะไรในตอนนี้ค่ะส่วนจุดเริ่มต้นค่ะที่นำไปสู่การจับกุมเบื้องหลังการจับกุมครั้งนี้เริ่มมาจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินที่ไหลเวียนผิดปกติโดยเฉพาะยอดเงิน สามแสนแปดหมื่น บาทที่ถูกโอนจากบัญชีของวัดชูจิตธรรมารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะไปบัญชีของสีกากอล์ฟซึ่งผู้โอนก็คืออดีตพระเทพพัชราภรณ์เจ้าอาวาสของวัดดังกล่าวในขณะนั้นด้วยค่ะแล้วจากนั้นค่ะการสืบสวนในเรื่องนี้ก็เริ่มขยายผลขยายวงกว้างค่ะและยังพบว่ามีการโอนเงินและส่งของมีค่าหลายรายการที่น่าสงสัยค่ะจนนำไปสู่การเชื่อมโยงกับพระอีกหลายๆรูปเป็นพระชั้นผู้ใหญ่และเมื่อเรื่องค่ะเริ่มเปิดเผยในวงกว้างค่ะก็ต้องบอกว่านำไปสู่กระแสกดดันให้พระหลายรูปเนี่ยต้องลาสิกขาไปแบบกระทันหันค่ะแต่เรื่องของสีกากอล์ฟค่ะก็ต้องบอกว่ายังไม่หมดแค่นั้นค่ะเพราะว่านอกจากประเด็นการเงินและวงการสงฆ์แล้วเนี่ยด้านชีวิตส่วนตัวในอดีตของสีกากอล์ฟเนี่ยก็ต้องบอกว่าถูกขุดคุยแบบละเอียดทุกซอกทุกมุมโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์และครอบครัวที่เคยมีมาก่อนด้วยค่ะ โดยอดีตสามีค่ะได้มีการออกมาแฉพฤติกรรมแปลกๆค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในอดีตสามีของสีกากอล์ฟเปิดเผยว่าในช่วงที่ยังคบหาดูใจกันอยู่มีหลายอย่างในบ้านที่ดูแปลกๆไม่ว่าจะเป็นภาพพระค่ะติดเต็มผนังเลยคล้ายกับคนที่มีศรัทธาแรงกล้ามากและตกดึกค่ะก็มักจะแอบได้ยินสีกากอล์ฟแอบไปคุยโทรศัพท์กับผู้ชายคนอื่นด้วยคำพูดหวานๆแบบคู่รักที่คุยกันค่ะแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาก็บอกว่ามีพัสดุค่ะถูกส่งมาที่บ้านแทบทุกวันและหลายกล่องค่ะเปิดออกมาเนี่ยเป็นเงินสดก้อนโตค่ะและยังมีของใช้ในพิธีสงฆ์อีกจำนวนมากจากนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของพวกเขาค่ะกับอดีตสามีระหว่างอดีตสามีกับสีกากอล์ฟก็ค่อยๆเปลี่ยนไปจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็ตัดสินใจแยกทางแล้วก็เลิกรากันไปค่ะและล่าสุดค่ะทางด้านดรสุริยาค่ะอดีตพระแฟนเก่าหรือเป็นสามีคนที่สองของสีกากอล์ฟก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางด้านรายการลุยชนข่าวที่มีทางด้านคุณพุทธอภิวรรณค่ะแล้วก็คุณเมชนิดนันท์ปุณณนิธิเป็นผู้ดำเนินรายการซึ่งช่วงหนึ่งในรายการค่ะคุณพุทธอภิวรรณเนี่ยได้เล่าว่าดรสุค่ะรู้จักกับทางด้านสีกากอล์ฟเพราะเรียนปริญญามาด้วยกันค่ะซึ่งดรสุเนี่ยบอกว่าเมื่อก่อนค่ะสีกากอล์ฟเนี่ยสวยมากเลยพร้อมกับมีการบอกด้วยว่าเสน่ห์ของสีกากอล์ฟเนี่ยมีอะไรบ้างตอนที่คบกันจนทำให้สีกากอล์ฟค่ะกลายเป็นนารีพิฆาตวงการสงฆ์ไปได้ค่ะซึ่งทางด้านดรสุก็บอกว่าข้อหนึ่งเลยเนี่ยสีกากอล์ฟค่ะจริงใจนิสัยดีแล้วก็ให้เกียรติผู้ชายที่คบด้วยข้อสองค่ะผิวพรรณดีรูปร่างดีในอดีตก็คือไม่ได้น้ำหนักเยอะแบบนี้ข้อสามค่ะไม่มีนิสัยหลอกลวงขณะที่คบกันและข้อสี่ค่ะสีกากอล์ฟเนี่ยชอบทำบุญค่ะก็คือเป็นเสน่ห์ของสีกากอล์ฟแต่ใดๆค่ะเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทางด้านดรสุริยาค่ะไม่ได้คบกับสีกากอล์ฟตอนเป็นพระนะคะแต่ว่าพอท่านสึกออกมาค่ะพอท่านรู้แล้วว่ารู้ใจตัวเองและก็มีการสึกออกมาแล้วก็มาแต่งงานกับทางด้านสีกากอล์ฟส่วนที่ทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันได้ไงค่ะก็คาดว่าทางด้านสีกากอล์ฟเนี่ยชอบเข้าวัดค่ะไปทำบุญแล้วก็ทำให้รู้จักกับทางด้านดรสุค่ะในตอนที่ยังเป็นพระไปทำบุญไปเยี่ยมบ่อยๆจนทำให้ดรสุเนี่ยรู้ใจตัวเองแล้วก็สึกออกมาแต่งงานกับสีกากอล์ฟแต่สุดท้ายค่ะก็ต้องบอกว่าก็ได้เลิกลากันไปค่ะทางนี้ค่ะต้องบอกว่าสาเหตุที่สีกากอล์ฟเนี่ยมักเลือกคบหาแต่พระชั้นผู้ใหญ่ค่ะส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่ามีปมในอดีตค่ะจากการที่ถูกพ่อทิ้งไปตั้งแต่เด็กทำให้โตมาในครอบครัวที่ขาดความอบอุ่นและในรายการโหนกระแสค่ะกับคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยสีกากอล์ฟค่ะยอมรับว่าพระชั้นผู้ใหญ่รูปแรกที่คบหาหรือที่เรียกว่าเป็นรักแรกกับพระก็คืออดีตพระเทพวัชรสิทธิเมธีเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรและเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงเริ่มคบหากันค่ะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และการคบหากับอดีตพระรูปนี้ค่ะสีกากอล์ฟก็บอกว่าเป็นคนที่ทำให้ตนเองเนี่ยช้ำใจหรือเจ็บปวดมากที่สุดในบรรดาพระทั้งหมดที่เคยคบหามาเลยค่ะ
นี่เราคุยกันเจอเป็นกี่เคสอะไรยังไงบ้างครับตรงนี้
คือ ศูนย์ของเราเนี่ยศูนย์ทนุบำรุงพุทธศาสนาและวินัยสงฆ์เนี่ยนะครับวันนี้เรา เราเพิ่งเริ่มตั้งนะครับตั้งมาแล้วก็ เพิ่งเริ่มตั้งไข่อะพูดจริงนะครับเรา มีทั้งเบอร์โทรทั้งเพจแต่รู้รู้สึกว่าคนโทรเข้ามาเยอะตอนนี้เราก็จะมีออเปอเรเตอร์แล้วแล้วก็อาจจะ เป็นคู่สายสิบสายนะครับเพื่อรับข้อมูลนะครับแต่รายละเอียด รายละเอียดหรือข้อสั่งการของผู้บัญชาเนี่ยพวกนี้เราจะคุยกันระดับ ท่านผบ.รองผบ.แล้วก็หน่วยงานเกี่ยวข้องนะวันนี้เอา เอาหลักการเฉยๆนะครับที่จะไปนำเสนอนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาประชุมกันต่อนะครับ
หลักการคืออะไรบ้างครับว่าพระแบบไหนที่เราจะต้องเข้าไปตรวจสอบเข้าไปดูแลเนี่ยฮะ
คือคือคือ แนวทางของเราเนี่ยก็คือ ต้องการที่จะ เป็นศูนย์รับแจ้งข้อมูลการกระทำความผิด วินัยสงฆ์ต่างๆแล้วก็เรื่องการทุจริตหรือการกระทำผิดอะไรต่างๆทั้งหมดให้เข้ามารวมอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ตรงนี้นะมันยังไม่รู้หรอกว่าท่านผบ.อาจจะ ตั้งตรงนี้เป็นศูนย์หลักหรือจะมีกองบัญชาการอย่างละศูนย์ก็ยังไม่แน่หรือจะตั้งที่ตลอตอนนี้ของของกองบัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยก็ทำในส่วนนี้ไปก่อน นะครับส่วนพวกนี้จะเห็นภาพชัดว่าจะดำเนินการไง แล้วจะประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไงโดยโดยเฉพาะ สำนักพุทธศาสนาซึ่งมีข้อมูลรายละเอียดของพระเนี่ยจำนวนมากนะครับที่ที่เราต้องการ เพราะพระเนี่ยน่าจะมีประมาณถึงสามแสนกว่า วัดสี่หมื่นกว่าตรงเนี้ย มันต้องตรวจสอบทั้ง เอาข้อมูลทั้งเลขสิบสามหลักพระทุกรูปมามี มีมีความผิดไหมเคยต้องปาราชิกไหมแล้วกลับมาบวชใหม่ไหมอะไรพวกนี้แล้ว มีคดีมีปัญหาแล้วสอบไว้จริงๆมันเป็นปาราชิกไปแล้วสอบแล้วไม่จบ อ่า อ่ายังยังอยู่ต่อได้อะไรพวกนี้เราคงจะต้องมาทำ ทั้งหมดทั้งระบบ แล้วก็เรื่องของการ วาง รากฐาน วางวิธีการอะไรต่างๆในวัด เพื่อ ที่จะบริหารจัดการเงินวัดเงินพระ สำนักพุทธต้องต้องบริหารจัดการยังไงไม่ใช่ปล่อยให้แบบบางวัดก็มีไวยาวัจกร ไม่มี บางวัดก็ไม่มีไวยาวัจกรบางวัดก็ไม่มีกรรมการวัดหลวงพ่อบริหารคนเดียว มีการ รายงานเงินเงินไปยังพระพุทธบางบางวัดก็ไม่รายงานบางวัดก็รายงาน อะไรพวกนี้มันยัง ล้มเหลวในระบบอยู่เพราะฉะนั้นเราเราจะแก้ปัญหาเราต้องสร้างระบบการตรวจสอบขึ้นมา โดย เอาผู้ชำนาญการมาคุยเป็นเรื่องเรื่องเรื่องไป นะครับเพื่อแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ไม่ทำให้มันเป็นระบบ ไม่ไม่วางเรื่อง พระ เนี่ย กระทำผิด เสพเมถุนอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่มีความผิดอย่างเงี้ยก็สึกไป ไม่วางระบบ ผู้หญิงที่เข้ามา ทำกับพระหรือต้องโดนด้วยอะไรพวกนี้มันมันต้องคุยกันอีกเยอะเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าครั้งนี้น่าจะเป็นการแก้ปัญหาแบบจริงจังและต่อเนื่องเพราะเราจะมีการดำเนินคดีกับพระ หรือจับพระที่ผิดเนี่ย ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น มันจะเป็นการกระตุ้นเตือนว่าสำนักพุทธกับพวกเราเนี่ยต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวในการทำงาน จะปล่อยให้ สำนักพุทธว่าไป อ่าอย่างนี้ไม่ได้นะครับคุณคิดก็แล้วกันว่าสำนักพุทธเนี่ยก็คือคนที่เรียนไปเรียน ไปเรียนธรรม กับพระทั้งหมด มันก็มี connection กัน เวลามันก็เป็นพวกกันเป็นเพื่อนกัน วันหนึ่งเกิดเหตุขึ้นมาก็ช่วยเหลือกัน มันแก้ไขไม่ได้ มันต้องเอาคนนอกขึ้นมา สวมสวมลงไป แล้วก็มาแก้ไขปัญหาร่วมกันดังนั้นข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในสำนักพุทธเนี่ย ตอนนี้ต้องเอาขึ้นมาบนโต๊ะแล้วที่วางอยู่ใต้โต๊ะตลอดเนี่ยเราเรา เราว่าฝีมันระเบิดแล้วยังไงก็ต้องจริงใจในการแก้ปัญหา คือคือเราเรารายงานไปยังพระผู้ใหญ่แล้วนะครับแล้วก็ผมว่าสิ่งหนึ่งที่สำนักพุทธต้องทำเนี่ยก็คือ มาร่วมมือกับเรา ในการทำงาน นะครับผมไม่ได้ไปปรามาสสำนักพุทธ แต่ทุกครั้งที่ร่วมร่วมงานกับสำนักพุทธมันคือความล้มเหลว นะครับก็ต้องตอบตรงมันคือความล้มเหลวทำให้ตำรวจเนี่ยเหนื่อยมากขึ้น เพราะฉะนั้น มันต้องสังคายนาทั้งสำนักพุทธ แล้วก็วัดด้วยนะครับ
แสดงว่าท่านรองกำลังบอกว่าสำนักพุทธเนี่ยเป็นบ่อนทำลายที่ทำให้พุทธศาสนามันไม่ได้รับการจรรโลง
ผมผมไม่ได้ว่าบ่อนทำลายสำนักพุทธอาจจะมีแนวแนวทางการทำงานที่ ไม่ ไม่เข้มงวดไม่กวดขัน เป็นการ กบปัญหาไว้ นะครับ ทำให้เจ้าหน้าที่ อย่างอย่างพวกเราหน่วยที่บังคับใช้กฎหมายเนี่ยต้องบังคับใช้กฎหมาย ถึงจะเดินต่อไปได้ ไม่ใช่ งั้นเราต้องต้องมีการทำงานที่ บูรณาการร่วมกันอย่างจริงจังเพื่อแก้ปัญหา อย่าลืมนะพระต้องสามแสนกว่ารูปวัดสี่หมื่นกว่าวัดนะครับนั่นคือศูนย์รวม จิตศรัทธาของพวกเราเราจะปล่อยให้ มันเป็นมะเร็งร้ายแล้วก็ลุกลามบานปลายจนจนคนไม่เข้าวัดไปทำบุญ จนเสื่อมไปเลยมันคงไม่ใช่เพราะฉะนั้นสำนักพุทธเนี่ยต้องแสดงความจริงใจอย่างมาก ในการที่จะมาช่วยเราแก้ปัญหา แล้วผมเชื่อว่าณขณะนี้ท่านรัฐมนตรีนะท่านก็มีความจริงใจในการแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอน
ท่านครับตอนนี้มันเริ่มมีข้อมูลที่เริ่มขัดแย้งกันแล้วครับ อย่างกรณีของวัดไตรภูมิเนี่ยครับที่บางฝ่ายมองว่าจริงๆควรต้องสึกไป แต่ว่าล่าสุดสำนักพุทธบอกว่ายังไม่ถึงขั้นปาราชิกต้องสึกขาดจากความเป็นพระ อันนี้คือคือหนึ่งในความขัดแย้งทางข้อมูลที่มันเกิดขึ้นหรือเปล่า
คือ คือ ข้อมูลที่เราให้ไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของความไม่เหมาะสม พระที่ ทำตัวไม่เหมาะสม นะครับ ไปคบกันอย่างผัวเมียนะครับเมียจ๋าผัวขาอะไรพวกนี้นะครับอะไรเนี่ย มันมันดูแล้วมันมันไม่ใช่ นะครับแล้วพุทธก็ดูว่ากฎหมายแล้วมันไม่อาบัติปาราชิกแต่เราเราก็ต้องนำเรียนว่า ทางบก.ปปป.เนี่ยมี อะไรเด็ดๆอยู่เยอะ นะครับแต่เมื่อไปประสานแล้วเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวเราต้องนั่งบนโต๊ะคุยกันก่อนว่าคุณจริงใจขนาดไหน แล้วเราค่อยคุยกัน ตอนนี้เรายังไม่เชื่อมกัน เพราะว่าพระพุทธก็ทำไปอย่าง ผมก็ทำอีกอย่าง วันนี้ถ้าถ้าตำรวจผู้บังคับใช้กฎหมายหรือเจ้าหน้าที่ของปปทปปทปปชเนี่ยไม่เข้ามา มันจะเกิดแรงกระเพื่อมไหม เพราะฉะนั้น คุณคิดว่าตอนนี้มันล้มเหลวเนี่ยในระบบเนี่ย เข้ามาเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกนี้เจอกันในที่ประชุม เดี๋ยวเราจะจะชี้แจงให้ฟังว่ามันเน่าเฟะอะไรขนาดไหนนะครับ แล้วถามว่า งบประมาณอะไรทั้งหลายการทำงานทั้งหลายทำไมมันหย่อนยาน ทำไมมันไม่เข้มงวด หรือทำไมหรือมันมีผลประโยชน์ร่วมกัน หรือยังไงก็ต้องตอบนะครับเพราะฉะนั้น ผมยืนยันเลยนะครับว่าผมจะจริงจังกับเรื่องนี้เพราะท่านผู้บัญชาการท่านผบตรท่าน ท่านสั่งมานะครับเพราะฉะนั้นไม่ไม่มีไม่มีอ่อนข้อเพราะฉะนั้นวัดไหน ถ้าคิดว่า ผิดเรามีกฎหมายเจ้าที่รัฐมีกฎหมาย นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบเส้นเงินเงินของวัดนะครับหรือกระทำผิดอะไรเราสามารถที่จะดำเนินการเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราดำเนินการแล้วสำนักพุทธก็ไปช่วยไม่ผิดอะไรเลยไม่เอา นะครับสำนักพุทธต้องต้องจริงใจ อะไรที่ไม่เหมาะสมไม่ควรที่จะเป็น พระภิกษุสงฆ์ต่อไปเนี่ย คนเป็นพระเนี่ยมันต้องมีสำนึกในความเป็นพระคุณตัดแล้วซึ่งกิเลสคุณตัดแล้วซึ่ง ซึ่ง อ่า อ่า สตรีสตังอะไรพวกนี้ แต่ไม่รู้ว่า บริหารยังไงทำไม พระ ถึงได้เริ่มมีสตรีสตังขึ้นมาเพราะงั้น คุณยังใช้กฎหมายของคุณยังไม่เต็มที่ทำให้เกิดปัญหานะครับผมผมว่ามันมันไม่ใช่คุณต้องมาคุยกันนะครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์